สวัสดีครับ ผมนะครับพุทธิพงษ์ว่องอรุณนะครับเป็นผู้อำนวยการนะครับสำนักกรรมการของบริษัท Star sanitaryware นะครับเราก็เป็นผู้ผลิตนะครับแล้วก็ผู้จัดจำหน่ายนะครับเครื่องสุขภัณฑ์นะครับก็ว่ากันง่ายๆครับก็จะเป็น ตัวสุขภัณฑ์2ชิ้นจะเป็นปัสสาวะชายนะครับจะเป็นอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ที่เป็นเซรามิกนะครับที่อยู่ในห้องน้ำเช่นราวแขวนผ้าอย่างนี้ครับเป็นต้นนะครับก็จัดจำหน่ายนะครับทั้งในประเทศแล้วก็เรามีส่งออกไปที่ต่างประเทศนะครับเป็นเวลา 25 ปีแล้วครับที่เราส่งออกไป ปีนี้เราก็เลยได้รับรางวัลนะครับเป็น Best Exporter นะครับผมปัจจุบันเราเองก็มีเรียกว่าคู่ค้าอยู่หลายทวีปนะครับเราเองก็มีความตั้งใจครับว่าอยากจะไปนะครับในอีกหลาย ๆ ทวีปนะครับเช่นฝั่งแอฟริกานะครับฝั่ง Middle East นะครับผมซึ่งรางวัลนี้ก็สามารถจะช่วยเราได้นะครับว่าเป็นการสร้างความมั่นใจนะครับว่าให้ทางด้านผู้บริโภคหรือว่าผู้ค้าเราเนี่ย มีความเชื่อมั่นต่อแบรนด์ของเรานะครับต่อคุณภาพนะครับ ต่อสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นตัวตนของแบรนด์เราด้วยครับ